ผมว่าลาออกเถอะครับมันเสียศักดิ์ศรีนี่มันเสียศักดิ์ศรีสถาบันรัฐสภาผมไปตอนนั้นท่านนายกประยุทธ์เลี้ยงกาแฟครับ
ท่านประธานครับ
ผมบอกเลยครับตอนตอน
เอา
ตอนไปกับสหายแสง
ท่านจะฟังผมไหม
ท่านประธานที่เคารพครับ จากวันที่หนึ่งมีนาคมวันศุกร์ผมได้เห็นข่าวผมก็ตกใจ ผมมั่นใจว่าคนที่อยู่ที่นี่นานเฝ้ามองไม่เคยปราปรากฏการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นที่ประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ อย่าปฏิเสธเลยครับท่านไปในฐานะส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่สลัดไม่ออกคือท่านเป็นประมุข ของฝ่ายนิติบัญญัติ ผมบอกท่านประธานว่านี่คือสิ่งที่สลัดไม่ออก จะเหมาะควร หรือไม่เหมาะควร ผมคนเดียวนี่ผมต้องลุกขึ้นมา ส่งเสียงติเตือนดังๆว่า ไม่เหมาะควร ถึงแม้ว่าหลายท่านขออนุญาตเอ่ยนามจะให้สัมภาษณ์อย่างท่านสสพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ให้สัมภาษณ์ว่าการที่ ปฏิพัฒน์สันติธาดา เดินทางบุกทำเนียบในวันนั้นเข้าไปในทำเนียบวันนั้น ไม่เหมาะสมตรงไหน ท่านสสพิธาก็อยู่ที่นี่ครับ ตอบผมว่าตอบผู้สื่อข่าวว่าการที่รองประธานคนที่หนึ่ง ของสภาผู้แทนราษฎรบุกทำเนียบ ไม่เหมาะสมตรงไหน ผมอยากให้ท่านมาตอบด้วยว่านี่คือเกียรติยศนี่คือศักดิ์ศรี นี่คือ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติแห่งนี้ ผมไม่ลุกขึ้นมาครับ ผมเดินกลับพื้นที่ผมไม่ได้มันคือเกียรติยศมันคือศักดิ์ศรีของสภาแห่งนี้ อู่ทองในสภาเก่าเรา สภาใหม่เรา สัปยะ สภาสถานแห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์ ใครทำอะไรไว้ในสภาแห่งนี้ครับ ผมเลยเห็นหมด โยนเก้าอี้ทุ่มเก้าอี้กลางสภาก็มีเฟี้ยงแฟ้มก็มีลากเก้าอี้ประธานสภาก็มีถามว่าผมไม่ได้ก้าวล่วงใครนะครับ สภาแห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์ครับ กลับเข้ามาในสภาสักคนไหม กรรม มันติดจรวดนะครับ ที่ผมพูดนี่ผมพูดเพื่อที่จะปกป้อง เกียรติยศศักดิ์ศรีของสภาแห่งนี้สภาผู้แทนราษฎรที่พวกเรามาจากการเลือกตั้ง ท่านประธานที่เคารพครับอีกคำสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกว่า ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนั้นมาตราที่หนึ่ง ท่านประธานครับ มาตราที่สาม ทุกคนรัฐธรรมนูญอยู่ในมือผมไม่ต้องอ่านแบ่งอำนาจนิติบัญญัติ บริหารและตุลาการเราไม่ก้าวล่วงกัน เราเคารพซึ่งกันและกัน เกิดมาผมก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นนี่แหละครับประมุขฝ่ายบริหารบุก ฝ่าย ประมุขฝ่ายนิติบัญญัติบุกฝ่ายบริหาร ท่านครับ
ตามที่ท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านได้ไปติดตามก็เป็นหน้าที่ที่สมควรอยู่แล้วครับ ที่ติดตามว่า ทำไมถึงร่างกฎหมายที่เสนอไปทั้งหมดสามสิบเอ็ดฉบับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับทำไมถึงมันนานเกินหกเดือนทำไมถึงไม่รับการลงนาม เห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วยซึ่งมันไม่ใช่ร่างของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง โดยมีพรรคการเมืองทุกพรรคนั้นทำ ผมเชื่อว่าในการทำงานอย่างท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้นเป็นการทำโดยชอบและเป็นเป็นหน้าที่ที่พึงกระทำด้วยซ้ำครับ หน้าที่ที่พึงกระทำเพราะว่าต้องติดตามกฎหมายของประชาชนด้วย ดังนั้นนะครับเรื่องนี้ไม่ควรที่จะมาพูดหรือพูดในเชิงตำหนิหรือพูดในเชิงที่ กล่าวว่าการกระทำไม่ชอบโดยรัฐธรรมนูญผมเชื่อว่าเป็นการทำที่ชอบโดยรัฐธรรมนูญทั้งหมดตามข้อบังคับทั้งหมด ผมคิดว่าท่านรองประธานนั้นทำสมควรแล้วนะครับและถ้าเกิดว่าทางฝ่ายท่านสมาชิกที่อยากจะให้มีการศึกษาถึงอำนาจหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารหรือองค์กรอิสระหรือองค์กรฝ่ายตุลาการอื่นว่าอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติควรจะเป็นยังไง ในขณะนี้นะครับ อำนาจสูงสุด ในประเทศนิติบัญญัติบริหารตุลาการมีเฉพาะนิติบัญญัติที่เป็นอำนาจโดยตรงจากประชาชนนะครับบริหารก็สืบเนื่องมาจากการของนิติบัญญัติเลือกไปในส่วนนี้แต่อำนาจอื่นนั้นการยึดโยงประชาชนไม่มีเราเอาสักครั้งไหมครับท่านเสนอเข้ามาเลยครับว่าให้ศึกษาไหมครับในบทบาทอำนาจเพื่อจะทรงอำนาจสูงสุดของประชาชนในที่นี้ให้เด่นชัดขึ้นมาการตามกฎหมายว่าให้ทำในเวลาเหมาะควรไม่ใช่เรื่องผิดหรือเรื่องเรื่องถูกแต่เป็นเรื่องที่พึงกระทำครับท่านประธานครับ
ท่าน ประธานครับ การที่จะเสนอกฎหมาย ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่า สมัยที่แล้ว ผมในฐานะเป็นผู้นำเกษตรกรชาวไร่อ้อยเสนอกฎหมายพระราชบัญญัติอ้อยน้ำตาลทรายแก้กฎหมายพระราชบัญญัติอ้อยน้ำตาลทราย ซึ่งเป็นกฎหมายฉบับไอลอฉบับแรก เสนอมา ตอนชุดที่ยี่สิบห้า ตั้งแต่ปีหกสอง กว่าที่ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาจะลงนามเพื่อที่จะกลับมาสภานั้นก็เป็นเวลาเกือบสองปีครับ เป็นเวลาเกือบสองปีเพราะท่านก็ดูแล้วดูอีกกลับไปกลับมาระหว่างสภาตรงนั้นผมติดตามครับ และได้มีการติดตามในฐานะเป็นผู้นำในการติดตามกฎหมายฉบับนี้ซึ่งเป็นกฎหมายฉบับ
ท้วงครับท่านประธาน
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงิน และได้ติดตามและก็มีการประสานงานตอนนั้นผมเป็นรองประธานสภาเอ้ยผมเป็น
เดี๋ยวนะครับท่านท่าน เดี๋ยวก่อนนะครับท่าน
ผมประท้วงท่านประธานครับ
ที่ปรึกษารองประธานสภา
ท่านมีผู้ประท้วงนะฮะเชิญ
ที่ท่านปฏิพัฒน์สันติธาดาที่ว่าผมได้กล่าวมาเบื้องต้นนั้นน่ะ ผมว่าลาออกเถอะครับมันเสียศักดิ์ศรี ถ้าหากว่าท่านเข้าไปตามตอกออกตามประตูท่านเข้าไปนั้นเนี่ย ได้รับการต้อนรับอย่างดีในการประสานงานนี้มันเสียศักดิ์ศรีสถาบันรัฐสภา ไปแบบโคจรไปอ่ะ ไม่มีใครต้อนรับมีเจ้าหน้าที่ระดับไหนไม่ไม่รู้มาต้อนรับ ผมไปตอนนั้นท่านนายกประยุทธ์เลี้ยงกาแฟครับ
ท่านประธานครับ
ผมบอกเลยครับตอนตอน
เอาเอาละ
ตอนไปกับสหายแสง
ประท้วงครับประท้วง
ผมบอกเลยนะครับ
เอาแล้วนะ
เพราะฉะนั้นนี้นายกก็ไม่ได้มา
ประท้วงท่านประธานครับ
ไม่มีใครต้อนรับอย่างน้อยก็ต้องรองนายกรัฐมนตรีมา
พอแล้วครับ
ท่านท่าน
มาต้อนรับ
เอาละท่านที่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ครับท่าน
ควบคุมครับ
กฎหมายของใคร
อ่า เอาละครับ เอาแล้วนะครับ ครับครับครับท่าน ครับครับท่านท่านพอละพอละท่านพอละพอละพอสมควรแล้วท่านท่านท่านนั่งลงผมไม่อนุญาตท่านครูมณิษฐ์ละ พอแล้วครับท่าน คือท่านท่านจะฟังผมไหม ท่านจะฟังผมไหม เจ้าหน้าที่ครับ ท่านท่านจะหยุดไหม ท่านธีรชัยจะหยุดไหม ท่านหยุดพูดไหม ท่านผม ท่านจะหยุดพูดไหม ท่านนั่งลงครับ ผมไม่ให้ผมไม่อนุญาตท่านคุณมณิษฐ์นะครับ ท่านสมาชิกครับ เดี๋ยวผมจะ เชิญประชุมวิปรัฐบาลวิปฝ่ายค้านนะครับแล้วก็ ทาง ตัวแทนของรัฐบาลสามฝ่ายนะครับมาคุยกัน นะครับก็คงเป็นอาทิตย์หน้านะครับเรื่องนี้นะครับว่าจะได้ดูว่าเรื่องไหนที่เร่งด่วนเรื่องไหนที่จำเป็นนะครับก็ การทำหน้าที่ของแต่ละท่านนะครับก็แล้วแต่ดุลยพินิจของท่านประธานนะครับก็ตามรัฐธรรมนูญนะครับนะครับก็แล้วแต่ว่า ท่านจะปฏิบัติหน้าที่ยังไงนะครับก็เดี๋ยวถ้าท่านขึ้นมาก็ให้ท่านชี้แจงนะครับก็ท่าน พอแล้วครับพอสมควรแล้วนะฮะครับ ผมไม่อนุญาตนะครับ